จับตาดูคันนี้ดีๆครับ ไอ้หนุ่มรูปหล่อ ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนอำเภอกระสังครับเสียเกม เกมมี่น้อยร้อยมิชลินครับ หน้าเงา ว่าล็อกกี้เงาแล้ว เดก้าคันนี้เงากว่าอีกโอ้โห สุดยอดสุดยอด ลมค่อนข้างแรงครับ โอ้โหลมแรงเหลือเกิน เสียงเหยียบเบรก ต่อพ่วงกันหมดเลย
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
นี่ครับ
左へ曲がります。
ต้นเสียงมาจากนี่แหละ
ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
ฮะ
左へ曲がります。
เบรกมือไม่อยู่
ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
นี่ไอ้หนุ่มรูปหล่อ
左へ曲がります。ご注意ください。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 
เสียเกมออกไป พี่ใหญ่ก็เข้ามาครับ รุ่นคุณปู่เลยคันนี้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคันนี้ด้วยครับ เช็คอินเมื่อเช้าเนี่ย พอดีเป็นเพื่อนใน Facebook ด้วยเห็นเช็คอินปุ๊บตามกลิ่นมาเลยครับต้องขอบคุณด้วยครับที่เช็คอิน ถ้าไม่เช็คอินนะเหมือนกันนะเรียบร้อยครับ คงไม่มีช็อตเด็ดๆแบบนี้ให้เราดู โอ้โห สะเทือนยันหัวคนขับเลยแบบนี้ เสียงบึ้มเดียวครับ โอ้โหใส่ดินเยอะมาก ใส่ดินเยอะมากครับ สายแบกแบบนี้สายแบกโอ้โห โอ้ โอ้โหลั่นใหญ่เลยครับ